สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาต้มอกไก่เนาะ มีอกไก่ หั่นเป็นคำก็มีเจ้า ตัดเป็นเส้นก็มีเนาะ แล้วก็มีตับ มีมะเขือเทศ มีข่า มีต้นหอม แต่น้ำมะนาวนี่จะปรุงทีหลังเนาะ จะบ่ใส่ในหม้อเจ้า เพราะว่าป้าป้าเปิ้นบ่กินของเปรี้ยว คนญี่ปุ่นบ่ชอบเปรี้ยวเจ้า เขาอยากกินน้ำมะนาว อยากกินรสเปรี้ยวๆ กับเดี๋ยวเขามาปรุงในถ้วยเขาเจ้า ไปเจ้าไปต้มกันเนาะ เอาอันตะไคร้ลงก่อนเจ้า มัดเป็นก้อนนี่เนาะ เนื้อไก่เจ้าเป็นอกนะ ตัดครึ่งก็มีเจ้า ตัดครึ่งแล้วก็เขาก็เอามีดแซะแซะแซะอย่างน้อยหนึ่ง ป้าดาวชอบเอามาดึงอีนี่ แต่ป้าป้าเปิ้นบ่ดึงหรอกเจ้า เพราะว่ามันเป็นการเนาะ ทีนี้ก็เป็นตับกับเป็นหั่นเป็นชิ้นเจ้า เทเลย จะปรับปรุงรสส้มก็มันเพราะว่ามันคนญี่ปุ่นมันกินบ่เหมือนกันเนาะ มาเนอะเจ้า ไผชอบกินไก่ต้มเนาะ ต้มส้มนี่แหละเจ้า แต่น้ำมะนาวนี่จะบ่ใส่ในหม้อเนาะ เพราะว่าคนในบ้านมันกินบ่เหมือนกันเจ้า แต่จะใส่มะเขือเทศแทน อย่างป้าดาวตักออกไป ป้าดาวชอบเปรี้ยว ป้าดาวก็เอาน้ำส้มมะนาวใส่ทีหลังเนาะ แต่ถ้าจะใส่ก็คือใส่ประมาณสักช้อนหนึ่งแค่นั้นน่ะ ใส่ในหม้อนี่นะนะ <coughs> บ่ใส่ดีกว่าเจ้า เอาไปใส่ทีหลัง เพราะว่ามันต้มเผื่อป้าป้าเนาะ คนญี่ปุ่นบ่ชอบกินเปรี้ยวเจ้า ถ้าไผมาอยู่เมืองนอกนี่ ต้องศึกษาให้ดีเจ้า แต่งงานอยู่เพ่นเนาะ กับข้าวจะกินบ่เหมือนกัน บ่ชอบเผ็ด บ่ชอบเปรี้ยว แต่ถ้าเปรี้ยวนิดๆเดียว จะลำจะลำได้อยู่ แต่เผ็ดนี่บ่เอาเจ้า จะมีน้อยตี้สุด ตี้คนญี่ปุ่นเปิ้นจะกิ๋นเผ็ดเนาะ มีน้อยคนตี้สุดเจ้า ส่วนมากจะบ่กิ๋นเผ็ดเนาะ คนเมืองนอก ถ้าต้มบ่สุกนะเจ้า อกไก่นี่นะ มันจะยางเจ้า จะบ่อร่อย ต้องต้มออกเนื้อมันแข็งๆ เวลาเอามากิ๋นมันจะหอม เนี่ยเป๋นชิ้นนี่นะ เวลาเอามากิ๋นมันจะหอม ต้มลวกๆ ยางเจ้า บ่อร่อยเจ้า ต้มน้ำปอแห้งแล้วเจ้า เติมน้ำไปละครั้งแล้วนะป้าดาวอะ จะต้มแบบออกแข็งๆ เจ้า อร่อย มันหอม ปรุงรสเลยเจ้า ใส่ผง อันนี้มันเป๋นของญี่ปุ่นเนาะ ผงปรุงรสนี่แหละเจ้า ใส่ซีอิ๊วขาวไป ป้าดาวจะเน้นเกลือเนาะ ชิมดูได้เจ้า เพราะว่าเฮาทำกิ๋นเอง มันจืดมันหยังเฮาก็เตือ เอาอันเพิ่มได้เนาะ ใส่เกลือไปอีกนิดนึ่ง ใส่เกลือ น้ำต้มจะหวานเนาะ ใส่ผงชูรสต๋อนนี้เลยเจ้า มะเขือเทศลูกใหญ่เจ้า สองลูกเนาะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ อันนี้ข่า พริกสด แล้วก็ต้นหอม ปรุงรสหื้อจับ แล้วก็เอาเครื่องเคียงเข้าใส่เจ้า ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ เนาะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ต้มไก่ ต้มส้ม ต้มเปรี้ยวนี่แหละ อยากเปรี้ยวจะใดก็เพิ่มน้ำมะนาวเอาเองเจ้า หอมหอมอร่อย กลมกล่อมเจ้าน้ำซุป ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเนาะ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ